ท่านชีคแห่งซิตี้เคยจะซื้อเมสซี่ปี สองพันแปด สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆในอดีตครับที่น่าสนใจนะ มาฝากเพื่อนๆกันครับ มันเป็นเรื่องราวในปี สองพันแปด ที่ท่านชีคแห่งอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรอย่างแมนซิตี้ครับ ซึ่งอดีตผู้จัดการทีมในเวลานั้นครับ อย่างมาร์คฮิวครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เอาไว้แบบนี้เลยนะว่า ตอนนั้นเจ้าของสโมสรเราเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าทีมเราเนี่ยจะเป็นทีมกลางตาราง เขาถามผมแค่คำเดียวว่าคุณอยากได้ผู้เล่นคนไหน บอกผมมาเขาจะสามารถจัดการให้คุณได้แบบทุกคนบนโลกเลยก็ว่าได้นะ เป็นนักเตะชั้นนำทั้งนั้นเลยที่เขาเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้ผมเนี่ยเลือกดู แต่แน่นอนครับว่าทุกคนรู้ดีว่าแมนซิตี้ในเวลานั้นเป็นเพียงแค่ทีมตอนล่างของกลางตารางด้วยซ้ำ ถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยคงไม่มีนักเตะคนไหนเนี่ยอยากจะมาอยู่กับเราหรอก ประมาณว่าทีมอะไรนะแมนซิตี้เหรอไม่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 เขาคงพูดแบบนั้นถ้าหากได้ข้อเสนอจากเรา มันเป็นวันที่บ้ามากสำหรับผมนะ ข้อเสนอสำหรับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยวางอยู่บนโต๊ะทำงานของผมเหมือนกัน แต่สุดท้ายครับเราเลือกที่จะคว้าตัวโรบินโญ่และเราก็คว้าตัวเขามาได้ ซึ่งนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรนะ ในการซื้อตัวสตาร์ดัง และหลังจากนั้นมันคือประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ก็คือสิ่งที่มาร์คฮิวครับได้พูดเอาไว้ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นช้าหน่อยสัก สิบ ปีให้หลังเนี่ยผมว่าแมนซิตี้อาจจะมีโอกาสที่คว้าตัวลิโอเนลเมสซี่ไปก็เป็นได้ครับ เพราะว่าถ้า สิบ ปีให้หลังเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกับที่เป๊ปเนี่ยเริ่มไปวางระบบที่ซิตี้บวกกับซิตี้เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นครับ คือแน่นอนครับว่าเมสซี่นี่มองว่ารากฐานทางกีฬาของสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยดีแค่ไหน ถ้าเขาไปอยู่มันจะเป็นยังไงเขามองภาพรวมแบบละเอียดมากครับ มันบวกกับว่าถ้าช่วง สิบ ปีให้หลังเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เมสซี่เนี่ยเริ่มไม่พอใจการทำงานการบริหารของบอร์ดบริหารของบาโตเมลครับ เรื่องราวอาจจะจบลงที่แมนซิตี้คว้าตัวเมสซี่ไปก็ได้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นช้ากว่านี้สัก สิบ ปีครับ เพราะว่าแน่นอนครับปี สองพันแปด ใครๆก็รู้ครับว่าเมสซี่เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทรงอำนาจแล้วครับ เริ่มเก่งแล้วครับ เริ่มพีค เริ่มเลี้ยงบาบอแล้วครับ เขาแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยครับในปี สองพันแปด เนาะ เพราะว่าที่ที่เขาอยู่ตอนนั้นมันก็ยังมีอนาคตอีกไกลความสำเร็จอีกมากมายที่เขาจะคว้าและมันจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ ถ้าเขายังอยู่ที่บาร์เซโลนาครับ และตอนนั้นก็เป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยแหละครับที่คุมบาร์เซโลนาอยู่ครับ แน่นอนครับว่าการมีเจ้าของทีมที่พร้อมประเคนเงินให้คุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ และดีมากๆเลย แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในมือโค้ชที่มี vision ที่ดี มีบารมีมากมายเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่าอ่ะเห็นไหมไม่ใช่ทุกทีมที่จะซื้อนักเตะร้อยล้านแล้วมาทำความสำเร็จได้อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยก็ดูเปแอสเชเป็นตัวอย่างครับ ตอนนั้นที่กว้านซื้อเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ หรือในชุดที่คิดว่าน่ากลัวที่สุดคือการดึงลิโอเนลเมสซี่ไปเป็นสามประสานเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ เมสซี่เนี่ยหรือการมอบค่าเหนื่อยมากมายอ่ะตอนนั้นยุคนั้นก็มีฮัสลาฟฮาคิมี่ด้วยถูกไหมครับ ที่เรียกได้ว่าโดนเสียงโห่จากแฟนบอลนั่นแหละ คือกุนซือเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมือกันมากมายครับที่เปแอสเชเพราะว่าคุมสตาร์ไม่อยู่ครับ หรือความสำเร็จที่เขาต้องการเนี่ยในการที่ซื้อคนนู้นคนนี้มาเพื่อที่จะเป็นเจ้ายุโรปสักครั้งในประวัติศาสตร์สโมสรนะเนาะแต่มันก็ไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเลยมันมีใกล้เคียงแค่รอบชิงนั่นแหละครับ หรืออีกทีมหนึ่งครับก็คือเชลซีครับที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของตลาดเลยก็ว่าได้ครับตั้งแต่ยุคเสี่ยหมียันทอตโบลี่ครับแน่นอนครับว่ามีการซื้อขายนักเตะมากมายเข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้าง แต่สุดท้ายครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าแน่นอนครับแฟนบอลก็ย่อมอยากเห็นนักเตะดีๆมาเล่นที่ทีมเขาเชียร์อยู่ดีนั่นแหละ แต่ก็แค่ว่าถ้าหากเงินใช้จ่ายแบบผู้มีวิสัยทัศน์หรืออ่าแน่นอนครับต้องกลับมายกย่องเป๊ปอีกทีหนึ่งเป๊ปเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ใช้เงินซื้อนักเตะร้อยล้านได้ค่อนข้างดีครับ แจ็คกีลิตเอยอะไรเอยที่ซื้อมาเนี่ยคือเขาสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ กราเซีย